สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ World Wide with English ประจำวันพุธที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เวลา เวลาผ่านไปไวมากเลยนะคะ เอ่อ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์แรกนะคะของนักเรียนนะคะที่ เอ่อ จะต้องไปเรียนกันแล้วนะคะ ก็นับเป็นภาคการศึกษาที่หนึ่งของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เอ่อ สำหรับพี่ๆนะคะ นิสิตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนเรศวรก็เราจะเปิดเทอมกันใน เอ่อ เดือนหน้านะคะ มิถุนายนนะคะ ก็ยังมีเวลาได้พักผ่อนกันต่อนะคะ ก็ขอส่งกำลังใจนะคะ ให้กับคุณครูนักเรียนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ เอ่อ ต้องปรับตัวนะคะ กับการเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอ่อแต่ก็ถือเป็นเรื่องดีนะคะ เพราะว่าแต่ละโรงเรียนก็ได้ใช้ระบบ on-site นะคะ ก็คือไปเรียนที่โรงเรียนนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขกับการเรียนในขณะเดียวกันก็ เอ่อ รักษาเรื่อง เอ่อ ความปลอดภัยในเรื่องของสุขภาพนะคะ อนามัยต่างๆนะคะ เพื่อไม่ให้ เอ่อ ทุกท่านนะคะ ต้อง เอ่อ ติดโควิดนะคะ ก็ขอให้ทุกคน เอ่อ เรียกว่า เอ่อ stay safe นะคะ แล้วก็ stay healthy แล้วก็ happy นะคะ มีความสุขกับการเรียนค่ะ วันนี้นะคะก็ เอ่อ จะขอพูดถึงเรื่องของสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะคะ ที่เราจะเห็น เอ่อ เวลาที่นักเรียนเปิดเทอมอะนะคะ back to school ต้องกลับไปโรงเรียน แล้วก็ เอ่อ เราจะเห็นสัญลักษณ์ เอ่อ การใช้แอปเปิลน่ะนะคะ เอ่อ วันนี้ก็เลยจะนำหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของแอปเปิลน่ะนะคะ ที่เอามาใช้เป็นสัญลักษณ์ในเรื่องต่างๆนะคะ จริงๆ เอ่อ แอปเปิลก็ไม่ได้ใช้แต่ในเรื่องของการกลับไปเรียนที่โรงเรียนน่ะนะคะ ก็ยังมีที่มาที่ไปเกี่ยวกับ เอ่อ การใช้แอปเปิลเป็นสัญลักษณ์ในตำนาน ในนิทานนะคะ ในเรื่องเล่าต่างๆนะคะ รวมถึงในเรื่องของศาสนานะคะ วันนี้ก็เลยจะเล่าเรื่องราวของ เอ่อ แอปเปิลในฐานะที่เป็นสัญลักษณ์นะคะ เพราะฉะนั้นหัวข้อที่จะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็คือ เอ่อ Symbolism of Apples นะคะ ก็หมายถึงว่าการใช้แอปเปิลเป็นสัญลักษณ์นะคะ เพื่อสื่อความหมายต่างๆนะคะ ข้อมูลนะคะก็นำมาจากเว็บไซต์ที่ชื่อ Symbol Sage นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะคะ แหล่งข้อมูลตรงนี้นะคะ ถ้าท่านผู้ฟังสนใจก็สามารถที่จะไปค้นคว้าอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้เราก็มาฟังกันสบายๆค่ะนะคะ มาดูซิว่า เอ่อ แอปเปิลเนี่ยเข้ามาใช้เป็นสัญลักษณ์อะไรกันได้บ้างนะคะ เอ่อ Apples นะคะ หรือว่า Apple เนี่ยนะคะ เราใช้เป็นสัญลักษณ์มานานมากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะพบใน myth นะคะ myth ก็คือตำนานนะคะ myths นะคะ หมายถึง เอ่อ เรื่องราวในอดีตนะคะ เอ่อ แล้วก็พบใน fairy tales นะคะ fairy tales ก็หมายถึงนิทานนะคะ ที่มีพวกเทวดานางฟ้านะคะ หรือคนที่ในจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าใน stories นะคะ เรื่องเล่าต่างๆนะคะ เอ่อ แอปเปิลเนี่ยนะคะ ถ้าย้อนไปเนี่ยว่าใช้สัญลักษณ์กันมานานแค่ไหนแล้วนะคะ ก็เรียกว่านานมากแล้วนะ ตั้งแต่สมัยยุค Ancient Greek นะคะ ก็คือยุคกรีกโบราณนะคะ แล้วก็เอ่อมักจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ emotions of the heart นะคะ เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็เอ่อจิตใจนะคะ เอ่อยุคกรีกโบราณเนี่ย ถ้าย้อนไปนานแค่ไหนก็ราวๆนะคะ เอ่อ พันสองร้อย ปีก่อนคริสตกาลนะคะ เอ่อ แล้วก็นับเรื่อยกันมานะคะ เอ่อ เป็นยุคกรีกต่างๆนะคะ จนถึงคศหกร้อยโดยประมาณนะคะ เพราะฉะนั้นก็นานมากแล้วที่ เอ่อ เรื่องเล่าของ แอปเปิล เนี่ยนะคะ ได้ ได้นำมาใช้กันเป็นสัญลักษณ์นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า แอปเปิล มาเป็นสัญลักษณ์เรื่องอะไรกันบ้างนะคะ เอ่อ เรื่องแรกเลยที่เราจะพบกันบ่อยก็คือเป็นสัญลักษณ์แห่งความรัก ความรักนะคะ ขออภัยค่ะ เอ่อ symbol of love นะคะ เอ่อ การใช้ แอปเปิล เป็นสัญลักษณ์ของความรักเนี่ยนะคะ บางที่ก็ใช้ว่า affection นะคะ ก็หมายถึงความรักนะคะ บางที่ก็ใช้ว่า passion นะคะ passion P A S S I O N เนี่ย passion นี่เป็นเรื่องของความรัก แล้วก็มี sense ในเรื่องของความลุ่มหลงเข้าไปด้วยนะคะ พบว่า Apple ใช้เป็นสัญลักษณ์ของ love affection passion นะคะ ตั้งแต่สมัยตำนานกรีกนะคะ เทวตำนานกรีกนะคะ Greek mythology นะคะ เอ่อ ถ้าเราไปอ่านเรื่องราวหนังสือเกี่ยวกับเทวตำนานกรีกเนี่ย เราจะพบว่า เอ่อ Dionysus นะคะ Dionysus เนี่ยนะคะ เอ่อ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่ง เอ่อ เรียกว่า ไวน์นะคะ เทพเจ้าแห่ง เอ่อ ผลิตผลพวกผลไม้นะคะ พวกการเกษตรความอุดมสมบูรณ์นะคะ เอ่อ เทพเจ้าแห่ง เอ่อ การเก็บเกี่ยวนะคะ เอ่อ องุ่นนะคะ ตั้งแต่สมัย เอ่อ เอ่อ ความเชื่อของยุคกรีกเนี่ยนะคะ Greek mythology เนี่ย ได้มอบนะคะ แอปเปิลให้แก่ Aphrodite นะคะ Aphrodite ก็เป็น เอ่ เทพเจ้า goddess นะคะเป็นเทพีนะคะ of love beauty and sexuality นะคะ เป็นเทพีแห่งเรื่องเอ่อแห่งความรักความงาม แล้วก็เรื่องของ sexuality นะคะ คือความความพิสมัยทางทางเพศนะนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้เอามาใช้นะคะ Apple เนี่ยเอามาใช้เป็น symbol of love ได้นะคะ ปัจจุบันก็เรียกว่ายังมีให้เห็นอยู่นะคะ สัญลักษณ์ถัดมาก็คือเป็น symbol of sensuality นะคะ ก็จะคล้ายๆกับเมื่อกี้นะคะ sensuality sensual เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของแรงปรารถนานะ ความเย้ายวนอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นจะไปเจออีกคำหนึ่งนะคะนอกจาก sensuality ก็คือ desire นะคะ ใช้ Apple เป็นสัญลักษณ์แห่งแรงไฟปรารถนาแรงปรารถนานะคะมักจะพบในงานเขียนหรืองานศิลปะต่างๆนะคะ ใน artworks นะคะจะเห็นภาพวาดของ Apple นะคะ ก็สื่อความถึงเรื่องของแรงปรารถนาแล้วก็ ความต้องการนะคะในเรื่องของทางเพศทางทางอารมณ์ของความรักนะคะ อันนี้เราก็พบว่านะคะในในเทวตำนานของโรมันบ้างนะคะ Roman Goddess นะคะคือเทพีโรมันนะคะ Venus นะคะเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยรู้จักเทพีวีนัสกันนะคะ เป็นเทพีนะคะตามความเชื่อของโรมันนะคะ ซึ่งเป็นเทพีแห่ง love beauty desire sex นะคะ fertility prosperity แล้วก็ victory นะคะหลายเรื่องทีเดียว แต่ว่าที่แน่ๆ เป็นเทพีแห่งความรักความงามนะคะความปรารถนาเรื่องของทางเพศนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งนะคะ และชัยชนะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน Roman mythology นะคะในเทวตำนานนะคะของชาวโรมันเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่ามีภาพวาดของวีนัสแล้วก็จะมีภาพวาดเกี่ยวกับเรื่องของแอปเปิลนะคะ จริงๆเทพีวีนัสเนี่ยก็เรียกว่าอะไรเกี่ยวข้องกับเทศกาลหลายๆเทศกาลทีเดียวนะคะ ถ้าเราจะไปศึกษารายละเอียดนะคะ ทีนี้มาดูค่ะยังเป็น symbol of positivity นะคะ ก็หมายถึงเป็นสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของการมองโลกในแง่ดีนะคะเเป็นเรื่องของความดีความงามแล้วนะคะ อันนี้เราจะพบใน Jewish culture นะคะ ในวัฒนธรรมของชาวยิวนะคะ ในช่วงปีใหม่นะคะของชาวยิวเนี่ยจะใช้แอปเปิลนะคะเป็นสัญลักษณ์นะคะมาเอาไปจุ่มกับ ฮันนี่นะคะน้ำผึ้งอะนะคะ ก็เป็นเป็นตัวแทนเป็นสัญลักษณ์ของ goodness and positivity นะคะของความดีแล้วก็ การมองโลกต่อไปข้างหน้านะคะ ในแง่ดีนะคะ ถัดมาค่ะก็ยังเป็น symbol of feminine beauty นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความงามของสุภาพสตรีนะคะ อันนี้เราจะพบในวัฒนธรรมของชาวจีนนะคะ พูดถึง beauty and youth นะคะ คือความงามแล้วก็ความ เป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะ ของ feminine นะคะ ของสุภาพสตรีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะพบนะคะว่า แอปเปิลนี่ก็มีใช้ในเทศกาลต่างๆนะคะของชาวจีนนะคะ เเป็นสัญลักษณ์แห่ง สปริงนะคะ ของฤดูใบไม้ผลินะคะ ในจีนตอนเหนือนะคะ ถัดมานะคะ แอปเปิลยังใช้เป็น symbol of fertility นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์นะคะ การใช้ แอปเปิลเป็นสัญลักษณ์แห่ง fertility เนี่ยเราจะพบในหลายๆวัฒนธรรมมากเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะใน Greek mythology นะคะ ก็ยังใช้นอกจากใช้เป็นสัญลักษณ์ของความรักนะคะ ก็ยังใช้เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์นะคะ จะเห็นว่าเทพีเฮรานะคะ ซึ่งซึ่งเป็นราชินีแห่งเทพแห่งเทพทั้งปวงนะคะ ได้รับแอปเปิลนะคะ เป็นสิ่งมั่นหมายนะคะ เป็น engagement นะคะ จากเทพเจ้าซุสนะคะ เทพเจ้าซุสเนี่ยซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ และท่านเป็นบิดาแห่งเทพทั้งปวงนะคะ ก็ มีมาตั้งแต่ในสมัยกรีกโบราณนะคะ ซึ่งปรากฏในเทวตำนานของกรีกนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะที่เราสนใจกันนะนะที่เป็นตัวจุดประกายให้พูดถึงเรื่องของสัญลักษณ์ของ Apple ก็คือนะคะเอ่อเป็นสัญลักษณ์ของ knowledge นะคะเป็น symbol of knowledge นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่า ต่างชาติเนาะเวลาที่เรา เอ่อเขาพูดถึงการเรียนการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมี Apple เป็นสัญลักษณ์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สรุปแล้ว Apple นะคะนอกจากเป็น symbol of love นะคะ of sensuality of fertility นะคะ of positivity อย่างที่ได้เล่าให้ฟังยังเป็น symbol of knowledge นะคะเป็นสัญลักษณ์ของความรู้ค่ะ knowledge wisdom แล้วก็ education นะคะ knowledge ก็คือความรู้ wisdom ก็คือความปัญญานะคะความฉลาดปราดเปรื่องนะคะ education ก็คือการศึกษานะคะเออเอามาใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะคือนะคะย้อนไป ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ นะคะ ก็ต้นศตวรรษที่ สิบแปด นะคะแอปเปิลเนี่ยนะคะได้นำมาใช้เป็นของขวัญนะคะให้กับ คุณครูบาอาจารย์นะคะในประเทศเดนมาร์กนะคะแล้วก็สวีเดนนะคะ เป็นตัวแทนนะคะเป็นเครื่องหมายบ่งบอกถึง knowledge แล้วก็ intellect นะคะถึงความรู้แล้วก็ภูมิปัญญานะคะ ส่วนการใช้วัฒนธรรมเรื่อง Apple เป็นเป็นตัวแทนของ knowledge นะคะก็ มีใช้ในสหรัฐนะคะซึ่งจะตามหลังมานะคะจาก เดนมาร์กแล้วก็สวีเดนนะคะพบหลักฐานว่ามีการใช้ Apple นะคะในการเป็น symbol ของความรักใน ศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะจนถึงปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้นก็ นี่คือสัญลักษณ์ของ Apple ที่เอามาใช้แทนเรื่องราวต่างๆนะคะ ทีนี้ในเรื่องของที่เกี่ยวโยงของศาสนานะคะเราก็พบว่า Apple เนี่ยเอามาใช้ในศาสนาหลายๆศาสนานะคะอย่างเช่น Christianity นะคะศาสนาคริสต์นะคะถ้าย้อนไปดูใน Old Testament นะคะก็คือเอ่อในคัมภีร์ไบเบิลนะคะที่ยุคแรกๆที่พูดถึงของ ไบเบิลของชาวยิวนะคะ Hebrew Bible นะคะก็จะพบว่า ใช้แอปเปิลพูดถึงแอปเปิลนะคะแล้วก็แอดัมกับอีฟใช่ไหมคะ โดยที่มองว่า Apple Apple เนี่ยหรือ Apple เนี่ยนะคะโทษทีนะคะสลับสำเนียงกันไปเรื่อยๆนะคะ Apple เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ temptation นะคะความยั่วยวนนะคะ sin บาปนะคะแล้วก็ the fall of mankind นะคะก็คือล่ม เรียกว่าอะไรการล่มสลายของของมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน Old Testament นะคะในคัมภีร์ไบเบิลในยุคแรกเนี่ยนะคะก็จะมองว่า Apple เป็น the forbidden fruit นะคะเป็นผลไม้ต้องห้ามนะคะ เอ่อหมายความว่ามองในแง่ลบนะคะก็จะเห็นว่าแอดัมพอกินแอปเปิลไปเนาะก็จะทำให้เกิดเรียกว่าอะไร ความรู้สึกความต้องการต่างๆขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เป็นที่มาหนึ่งเหมือนกันนะคะที่ที่เราเรียกลูกกระเดือกของผู้ชายว่าเป็น Adam's Apple นะคะพอหลังจากนั้นก็จะเห็นว่าพอความต้องการทางเพศขึ้นมานะคะความบริสุทธิ์เดิมๆที่เคยมีมันก็หายไปนะคะส่วนใน The New Testament นะคะก็คือในคัมภีร์ไบเบิลที่เล่าเรื่องราวสมัยพระเยซูคริสต์นะคะจะมองแอปเปิลในแง่บวกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นภาพที่พระเยซูคริสต์หรือ Jesus Christ นะคะที่ ถือแอปเปิลในมือตรงนั้นนะคะอันนั้นไม่ใช่สัญลักษณ์ของ temptation หรือว่า sin นะคะแต่เป็น a symbol of revival and redemption นะคะเป็นสัญลักษณ์ของการ ฟื้นคืนสู่ชีวิตใหม่นะคะ redemption ก็คือการไถ่โทษนะคะ เพราะฉะนั้น Apple จะเป็นสัญลักษณ์ในเชิงบวกนะคะใน New Testament นะคะ บางครั้งก็มีการใช้คำว่า the apple of my eye นะคะ ซึ่งใช้กันเป็น idiom จนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็พูดถึงความรักนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะที่เกี่ยวโยงกับศาสนานะคะ แล้วก็ยังพบนะคะในความเชื่อของชาวคอนนิชนะคะที่ กลุ่มชนที่อยู่ในคอร์นวอลในในสหราชอาณาจักรนะคะ ก็มีการใช้แอปเปิลเนี่ยนะคะเป็น symbol of good luck นะคะ ก็ยังมีสืบเนื่องกันต่อมานะคะ บางคนก็เอาแอปเปิลเนี่ยนะคะที่ได้จากเทศกาลเฉลิมฉลองนะคะ ตรงเนี้ยนะคะไปหนุนนอนนะคะ เพราะเชื่อว่าจะทำให้ได้ สามีหรือภรรยาที่ดีนะคะ สำหรับชาวนอร์สนะคะ ซึ่งชาวนอร์สคือใครก็คือชาวกลุ่มสแกนดิเนเวียนนะคะ ก็พูดถึง Apple นะคะ พูดถึง Apple ในฐานะ Eternal Youth นะคะ ก็คือความเป็นเรียกว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวที่เป็นอมตะนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเหล่านี้ก็คือ สัญลักษณ์ต่างๆนะคะของ Apples นะคะ ก็ฟังไว้ก็เป็นความรู้นะคะ แล้วก็เป็น เรื่องเล่าสนุกๆนะคะ ก็จะได้เห็นว่า เอ๊ะ ทำไมนะคะ เวลาเปิดเทอมทีไรจะเห็น Apple เข้ามา เพราะว่าหนึ่งในความหมายที่ที่ใช้กันนะสำหรับ Apple ก็คือเป็น a symbol of knowledge นั่นเองนะคะ ก็หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้ทั้งสาระแล้วก็ความสนุกสนานนะคะ จากการฟังเรื่องราวของ Apple ในวันนี้นะคะ เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ ดิฉันเสาวภาค กัลยาณมิตรจากภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์ก็จะมาพบกับท่านผู้ฟังทุกวันพุธที่หนึ่งและวันพุธที่สามของเดือนนะคะ ติดตามนะคะฟังนะคะรายการนี้อีกครั้งหนึ่งได้ผ่านทาง YouTube นะคะ พิมพ์คำว่า NURADIO นะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามีนะคะรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษนะคะ ให้ท่านได้รับฟังนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ